โอ๊ย ขอโทษค่ะ
นี่ ออมมองไม่เห็น เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
นี่ แกอิจฉาที่พี่เทนทำดีกับฉันใช่ไหมถึงตั้งใจทำแบบเนี้ย ฉันไม่รู้จริงๆเลยตอนนั้นทำไมพี่เทนเขาถึงอยากแต่งงานกับครอบครัวแกยากจนก็ยากจนนี่มันทำตัวอิจฉา
ประเทศจะออกไปกินข้าวเพื่อนข้างนอกนะ ออมมาทำความสะอาด เดี๋ยว เห็นว่าออมเนี่ยหัดแต่งหน้าแล้วก็ดูแลตัวเองหน่อยนะ ดูอย่างจริงก็เป็นตัวอย่างดิ ทั้งเด็กกว่า สวยกว่า แต่ไม่เข้าใจเลย ทำไมถึงยอมแต่งงานกับออม
ไอ้เลวเว้ย มันหลอกให้แกออกจากงานเพื่อมาแต่งงานกับมันแล้วดูมันทำกับแกดิ
พวกเขาชอบบอกว่า ฐานะทางบ้านฉันกับเขามันต่างกันอะ ไม่ว่าฉันจะพยายามแค่ไหนนะมันก็ไม่เคยได้ใจพวกเขาอยู่ดีอะ
นี่ออม แกอย่าลืมสิว่าสมัยเรียนแกเก่งจะตายมีแข่งอะไรแกก็ชนะหมดอะ แล้วดูตอนนี้ดิเป็นแม่บ้านมาตั้งสองปี แกอย่ามองว่าตัวเองไร้ค่าแบบนั้นดิวะ
คุณออมคะ เอกสารค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็เพราะแค่ทำตัวไร้ค่าแบบนี้ไงเขาถึงรังแกแกอะ
ก็จริงอ่ะ ฉันต้องเป็นอิสระให้ได้ ฉันจะหางานทำ
ได้ งั้นเดี๋ยวฉันจะช่วยแกเอง แต่แกต้องสัญญากับฉันนะ ว่าแกจะเอาออมคนเดิมกลับมาให้ได้ เข้าใจไหม
อืม อืม เดี๋ยวก่อน ทำไมเดี๋ยวนี้ทำตัวแปลกจังเลยชอบออกไปข้างนอกตลอดเลย หัดทำตัวเหมือนแม่บ้านหน่อยได้ปะ
แล้วเทนล่ะ ทำหน้าที่สามีได้ดีหรือยัง
ผม
นี่ ฉันโตมากับพี่เทนตั้งแต่เด็กๆแกนั่นแหละที่มาทีหลังอะ
ได้ ฉันจะคืนพี่ชายให้เธอเอง เทน พรุ่งนี้เราสองคนไปหย่ากัน
ออมพูดบ้าอะไรของออมเนี่ย ออมรู้อะไรปะ ตอนแรกเนี่ย แม่อยากได้จีนมาลูกสะใภ้แต่เธอไม่ฟังไงเธอเลยยอมมาแต่งงานกับออมไม่สำนึกบุญคุณกันบ้างเลยไง
บุญคุณเหรอ
ได้ อยากก็อยาก แล้วอย่ามาเสียใจทีหลังแล้วกัน
และนี่ก็เป็นสามเดือนแรกที่มียอดขายสูงสุดในรอบปีค่ะ และนี่ก็คือโปรเจกต์ใหม่นะคะฉันมั่นใจมากว่ามันจะประสบความสำเร็จค่ะ
Congratulations ด้วยนะออม อายุแค่สามสิบมีทั้งบ้านมีทั้งรถแล้วอะ เออนี่ ตั้งแต่แกกำจัดอีครอบครัวขยะนั่นออกไปอะชีวิตแกก็ดีขึ้นเรื่อยๆเลยนี่ แถมได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการภายในครึ่งปีด้วย ทำอะไรก็ดีไปหมดเลยอะ
เดี๋ยวฉันไปเปิดเอง
อืม
ออม เทนผิดไปแล้วอ่ะให้อภัยเถอะนะ จีนออมจีนมันเป็นคนวางแผนตั้งแต่แรกเลยอ่ะแล้วตอนนี้มันก็หอบเงินเทนหนีไปหมดแล้วอ่ะแถมมีอย่างแม่เทนต้องเข้าโรงพยาบาลด้วยออมให้อภัยเถอะนะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน หลายปีที่ผ่านมา คุณยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันแพ้เกสรดอกไม้ ขยะก็เหมือนคนเจ้าชู้ เชิญอยู่ในถังขยะตลอดไปเถอะ ออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว ความสำเร็จให้อิสระแก่ผู้คน ผู้หญิงควรมีชีวิตที่อิสระเพื่อให้มีทางเลือกมากขึ้น
พี่บอส
หืม
ชุดนี้เป็นไงคะ เข้าหนูหรือเปล่า
สวัสดีนะ
เดี๋ยวนะคะคุณผู้หญิง ทำไมคุณผู้หญิงทำเสื้อผ้าร้านเราเปื้อนแบบนี้ล่ะคะ
เฮ้ย เออ คือคือฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ฉันไม่ทันระวังอะค่ะ
ประจำเดือนตัวเองจะมาก็ไม่รู้ตัวเลยเหรอคะ
เรื่องแค่นี้ยังจำไม่ได้เลย
เอาพี่บอส
อย่างที่คิดไว้ไม่มีผิดเลย ก็บอกหมดแล้วไง บนโลกนี้ไม่มีผู้ชายคนไหนทนคุณได้ แต่ก่อนทำเป็นบอกว่าผมไม่ใส่ใจคุณ สุดท้ายเป็นไง ก็หาผู้ชายที่เหมือนผมมาทำผัวเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหรอ คุณยังมีหน้ามาพูดอีกนะ ผู้ชายที่เห็นแก่ตัวแล้วก็เย็นชาแบบคุณเนี่ย ไม่มีทางเจอความรักที่ดีหรอก ที่รัก คุณช่วยไปซื้อผ้าอนามัยให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ
โอ้ย แล้วคุณเป็นประจำเดือนจะชวนผมมาเที่ยวทำไมเนี่ย
เราจะให้ฉันทำยังไงอ่ะ
แล้วคุณมาทำเตียงโรงแรมเขาเปื้อนอีกเนี่ยนะ คุณจ่ายค่าปรับเองเลยผมไม่เกี่ยว งั้นเดี๋ยวผมลงไปว่ายน้ำคุณก็รอบนห้องแล้วกัน
ที่รัก เดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำก่อน ก็คุณก็ขึ้นไปพักผ่อนบนห้องฉันได้เลยนะ
อืม
แพท ห้องเนี้ยแม่ให้น้องชายไข่มุกเขานอนแล้วนะ เดี๋ยวพวกแกสองคนเนี่ยเอาที่นอนไปปูที่ห้องรับแขกไป
แม่คะแม่อย่าตามใจน้องมากเกินไปสิคะถ้าครั้งหน้าที่หนูมาเนี่ยหนูก็ต้องเอาที่นอนไปปูใหม่อีกเหรอคะ
อ้าวแล้วแฟนแกจะไปไหนอะ
นอนโรงแรม
ที่รัก แม่ฉันก็จริงๆเลยค่ะ เอาอย่างนี้ไหมเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยออกไปหาโรงแรมดีๆกันดีกว่า
คุณไม่ต้องไปหรอก แต่ผมไปเองอยู่กับคุณแม่งโคตรซวยเลยครอบครัวบ้าอะไรก็ไม่รู้ นอนโซฟาไปคนเดียวแล้วกัน
เอาเดี๋ยว ที่รัก ที่รัก
ตีมันดิวะจะถอยทำไมเราตีดิ
ที่รัก ฉันปวดท้องมากเลยอ่ะคุณไปเอาน้ำร้อนให้ฉันหน่อยได้ไหม
โอ้ยนี่คุณจะกลัวอะไรผมนักหนาวะปวดท้องก็ทนเอาหน่อยดิเดี๋ยวก็หายแล้วถ้าผมแพ้ตานี้แล้วผมตกแล้วนะ จะทำอะไรต้องเรียกให้คนอื่นมาช่วยทำเองไม่เป็นสักอย่างเลยไงวะ
โอเค ต่อไปนี้เนี่ยฉันจะไม่รบกวนคุณอีกแล้ว คุณไสหัวออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว เราเลิกกันเถอะ
แต่เมื่อกี้มันก็ทิ้งคุณไว้ให้อยู่คนเดียวนี่
ใช่ยี่ห้อนี้ไหม
เออ นี่พี่รู้ได้ยังไงว่าหนูใช้ยี่ห้อนี้อ่ะ
ซื้อมาถูกก็ดีแล้ว พี่จำได้ไงว่าหนูชอบใช้ยี่ห้อนี้ตลอดเวลาอืมต่อไปนี้ไม่ต้องห่วงนะ ถ้ารอบเดือนมาเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่เตือนเอง เอาชุดนี้ครับ
ได้ค่ะ งั้นเชิญที่เคาน์เตอร์เลยนะคะ
พี่บอสแต่ชุดนี้มันแพงมากเลยนะไม่ต้องซื้อก็ได้
เออ มุกนี้ดีนะ แกล้งทำให้ชุดเปื้อน เพื่อให้ผู้ชายซื้อชุดแพงๆให้ใส่
แพงแค่ไหนเธอก็สมควรได้รับอยู่ละ
เพราะว่าเขาเนี่ยไม่เหมือนกับคุณหรอก นี่มันบ้านของหนูนะคะแม่ ทำไมหนูต้องยอมให้น้องด้วยอ่ะ
ฉันก็ไม่ยอมเหมือนกันนะฮะไอ้เงินในครอบครัวของเราเนี่ยไปจ่ายค่าสินสอดทองมั่นให้น้องชายแกหมดแล้ว นี่น้องชายแกแต่งงานแล้วนะมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะให้ไปเช่าบ้านอยู่ข้างนอกอ่ะแกก็ต้องเห็นใจแม่บ้างสิ
ไม่ได้ค่ะแม่ แม่อย่าหวังเลย
นี่แกฮะ
ไข่มุก
นั่งลูกเลยละคุณน้องชายแกแต่งงานทั้งคนน่ะแกเป็นพี่สาวจะไม่ช่วยเหลือหรือไม่สนใจอะไรเลยหรือไง
ป้าครับ ถ้าป้าไม่สงสารไข่มุกก็ไม่เห็นต้องทำร้ายร่างกายเขาแบบนี้นี่ครับ
โอ๊ยฉันไม่อยากเถียงกับพวกแกแล้วเสียเวลา
ไม่เป็นไรนะ ยังมีพี่อยู่
พี่บอส คือว่าวันนี้
วันนี้วันที่สิบเอ็ดประจำเดือนหนูมาวันแรก พี่เตรียมไว้แล้ว ไม่ต้องกังวลนะ ไหนดูสิให้คุณหมอดูหน่อยอืม นี่ใช่ไหม ครบไหมนะ